นี่คือการยึดระบบดอลลาร์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์หรือไม่
ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้ามีบริษัทเอกชน แค่แห่งเดียว แต่มีอำนาจทางการเงินมากกว่าหลาย ๆ ประเทศรวมกันซะอีก
ค่ะก็น่าคิดนะคะ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแหละครับ ปรากฏการณ์ของบริษัทที่ชื่อ Tether ที่บางคนถึงกับเรียกว่าเป็นธนาคารกลางเอกชน คือข้อมูลที่เราได้มานี่บอกตรงๆว่าน่าตกใจมากนะครับ
ค่ะ
Tether เนี่ยถือเงินสำรองไว้ถึงเอ่อหนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ ถือหนี้สาธารณะสหรัฐมากกว่าเกาหลีใต้ทั้งประเทศ
อือหือ
มีทองคำในมือมากกว่าออสเตรเลียแล้ว และยังคาดว่าจะทำกำไรปีนี้ได้หมื่นล้านดอลลาร์ด้วยพนักงานไม่ถึงร้อยคน
ไม่ถึงร้อยคน
ใช่ครับ มากกว่า Goldman Sachs อีก คำถามคือมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
ค่ะ คือก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า Tether ทำอะไรกันแน่ แก่นของธุรกิจเขาเลยก็คือการออกสิ่งที่เรียกว่า stable coin นะคะ
Stablecoin
ใช่ค่ะ ชื่อ ยู เอส ที ดี ซึ่งเป็นเหรียญคริปโตที่ออกแบบมาให้มีมูลค่าคงที่ผูกไว้กับเงินดอลลาร์สหรัฐแบบ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เลย ถ้าจะพูดให้ง่ายที่สุดนะคะ มันก็คือเงินดอลลาร์ในรูปแบบดิจิตอลที่เราส่งหากันได้ทั่วโลกทันที โดยที่ไม่ต้องผ่านระบบธนาคารแบบเดิมๆเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ ก็คือเป็นเหมือนดอลลาร์ดิจิตอลที่อยู่นอกระบบธนาคาร ซึ่งแบบนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คนเยอะมากเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นล่ะค่ะคือหัวใจของความสำเร็จของเขาเลย Tether กลายเป็นผู้ให้สภาพคล่องทางการเงิน กับคนกว่า สี่ร้อย ล้านคนทั่วโลก ที่อาจจะเข้าไม่ถึงระบบธนาคาร แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ บริษัทนี้เนี่ยเขาดำเนินงานจากหมู่เกาะ British Virgins และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นนอกเหนือการควบคุมของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ
ประเด็นที่ว่ามันอยู่นอกการควบคุมของสหรัฐนี่แหละครับที่น่าสนใจมาก แล้วแล้วมันเป็นไปได้ยังไงครับที่สิ่งที่ผูกกับเงินดอลลาร์จะลอยตัวอยู่เหนือการกำกับดูแลได้ขนาดนี้ ในข้อมูลที่เรามีเนี่ยเขาพูดถึงกฎหมายตัวหนึ่ง ชื่อว่า Genius Act
อ๋อค่ะ
ดูเหมือนจะเป็นตัวแปรสำคัญเลย มันคืออะไรเหรอครับ
กฎหมาย Genius Act เนี่ย ถ้าจะพูดแบบง่ายๆนะคะ คือความพยายามของวอชิงตันที่จะควบคุมสินทรัพย์ดิจิทัลภายในสหรัฐอเมริกา โดยกำหนดเลยว่าบริษัทในประเทศต้องใช้สินทรัพย์ที่ปลอดภัยสุดๆ อย่างพันธบัตรรัฐบาลเท่านั้นมาค้ำประกัน stablecoin ของตัวเอง
ครับ
แต่กฎหมายนี้ดันสร้างช่องโหว่ขนาดใหญ่ขึ้นมา โดยที่อาจจะไม่ได้ตั้งใจ
ช่องโหว่เหรอครับ
คือมันไม่มีผลบังคับใช้กับบริษัทที่อยู่นอกประเทศอย่าง Tether นะคะ
เดี๋ยวครับ แปลว่ามันกลายเป็นการสร้างระบบเงินดอลลาร์สองแบบขึ้นมาคู่กันโดยไม่ได้ตั้งใจแล้วครับ
ใช่เลยค่ะ
แบบแรกคือในประเทศที่ถูกควบคุมเข้มงวดสุดๆ ส่วนอีกแบบก็คือระบบนอกชายฝั่งที่ Tether ใช้อยู่ ซึ่งมีอิสระเต็มที่เลยว่าจะเอาอะไรมาค้ำประกัน
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ จะเป็นหนี้สหรัฐ ทองคำ หรือแม้แต่บิตคอยน์ก็ได้
อย่างนั้นเลย
และสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ แม้ว่าทางการสหรัฐจะสั่งห้าม Tether ดำเนินกิจการในประเทศตั้งแต่กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะคะ แต่จากข้อมูลที่เรามี บริษัทที่บริหารพอร์ตพันธบัตรมูลค่ามหาศาลให้ Tether เนี่ย กลับเป็นบริษัทเก่าของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเอง
เดี๋ยวสิครับ นั่น นั่นมันขัดแย้งกันสุดๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนกับว่าในทางปฏิบัติแล้วก็ยังมีความเชื่อมโยงกับสถาบันการเงินหลักของสหรัฐอยู่ลึกๆ ทั้งๆที่มีคำสั่งห้ามเป็นทางการ
มันเป็นความขัดแย้งที่เผยให้เห็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดมากค่ะ แล้วมันก็นำเราไปสู่ความเสี่ยงสองด้านที่อยู่ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ครับ
ด้านหนึ่งคือความเสี่ยงเชิงลบ ถ้าวันหนึ่ง Tether เกิดล้มเหลวขึ้นมา เงิน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์จะหายวับไปจากระบบในชั่วข้ามคืน
โอ้โห
ซึ่งอาจจะสร้างแรงกระเพื่อมไปทั่วโลกได้เลย แต่ในทางกลับกัน ถ้าพวกเขายังคงเติบโตและประสบความสำเร็จต่อไป มันก็เท่ากับการพิสูจน์ให้เห็นว่าอธิปไตยทางการเงินของรัฐ สามารถถูกแปรรูปโดยบริษัทเอกชนได้
อืม โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตจากธนาคารกลางหรือรัฐสภาของประเทศไหนเลย
ฟังดูแล้วเรื่องทั้งหมดนี้มันหมายความว่า Tether ไม่ใช่แค่บริษัทคริปโตธรรมดาอีกต่อไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วค่ะ
แต่ได้กลายเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในเวทีการเงินโลกที่กำลังท้าทายอำนาจของรัฐโดยตรง แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของอนาคตด้วยนะครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินที่เราใช้กันอยู่แล้วตอนนี้เลย
ใช่ค่ะ แล้วมันก็ทิ้งคำถามที่สำคัญมาก ๆ ไว้ให้เราคิดต่อ
ครับ
ในวันที่อำนาจอธิปไตยทางการเงิน สามารถถูกแปรรูป แล้วก็ย้ายไปอยู่นอกการควบคุมของรัฐโดยเอกชนได้ แล้วอะไรล่ะคะ ที่จะเป็นหลักประกันความมั่นคงที่แท้จริง ให้กับระบบการเงินที่เราทุกคนต้องพึ่งพาในอนาคตกันแน่
อย่าลืมกดติดตาม THAIGOLDHUB เพื่อไม่พลาดข่าวทองและกลยุทธ์ลงทุนดีๆทุกวันนะครับ เนื้อหานี้เพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณและหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะครับ